ปลูกพริกปลูกมะเขือ เอาใจยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม ไปรดน้ำมากอะไรมากก็ไม่ได้ เนาะ ไปพรวนดินใส่ปุ๋ย พรวนดินเหมือนเราไปปลูกพืชอื่นก็ไม่ได้อีก นะเพราะพริกรากพริกเนี่ยมัน ตื้น แล้วก็ เราไปพรวนก็ไปโดนรากของมัน ทำให้รากมันเสียมันขาด ก็ ทำให้ ระบบรากเสียหาย ต้นก็ใบก็เหลือง ใบก็หงิกก็งอ ปลูกพริกปลูกมะเขือก็ดูเอาธรรมชาติท่านผู้ชม ความเป็นธรรมชาติ เวลามันออกเองเนี่ย มันค่อนข้างจะงาม เนาะเราก็ไม่ต้องไปพรวนดิน ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากหญ้าก็ใช้วิธีถอนแบบนี้แหละ ถอนแล้วก็ มีปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็หว่านไป เจอพวกมดพวกอะไรที่มันขึ้นตามลำต้น ก็ไปแก้ปัญหาเรื่องมดเอาท่านผู้ชมจัดการที่ต้นเหตุ อย่าไปจัดการปลายเหตุ นะมดมันก็จะไป ขึ้นไปเอาเพี้ยเอาอะไรไป ติดตามกิ่งตามใบตาม เพื่อจะได้ไปกินน้ำหวานของ เพี้ยแป้งเพี้ยอะไร เรื่องน้ำก็สำคัญน้ำก็ไม่ต้องไปรดเยอะ นะให้ ไปเป็นตามธรรมชาติ ถ้าฝนไม่ตกก็วันสองวันลดที ลดพอชุ่มๆลดน้ำเยอะก็ไม่ได้พริกไม่ชอบน้ำ ถ้าน้ำขังน้ำแฉะ รากเน่าใบ เหลืองใบหล่นอีกนี่คือปัญหาเรื่องพริกเรื่องมะเขือ พวกพืชตระกูล ล้มลุกนะอายุปีสองปีนะ และพืชพวกตระกูลที่รากมันอยู่ตื้นๆนะพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำเยอะ เราจะสังเกตเวลามันออกธรรมชาติมันจะงามนะท่านผู้ชม ออกเองธรรมชาติมันจะงามเพราะฉะนั้นเราต้องเลียนแบบธรรมชาติ การดูแลก็ดูแลให้เป็น แบบ ธรรมชาติ อย่าดูแลเอาใจใส่เยอะเกินไปก็ไม่ได้ นะใส่ใจเกินดูแลดี พริกก็ไม่ดกพริกก็ไม่ออกดอก ทำซ้ำทำให้มันเน่ามันใบมันเหลืองใบมันหงิกมันงออีก ก็ดูแลพอ คล้ายๆกับธรรมชาติอยากจะปุ๋ยอะไรมาใส่ก็เอามาโยนไว้ รอบผลต้นมันอย่างนี้แหละก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากแล้วท่านผู้ชม เน้นเป็นระบบธรรมชาติเอา เราก็พอจะมีพริกมีมะเขือไว้กินในบ้านเรา นะใส่ใจมันดีเกิน มันไม่ดีตอบเรานะท่านผู้ชม <laughs> ยิ่งเป็นผลเสียอีก เพราะฉะนั้นดูแลพวกพริกเนี่ย ดูแลให้มัน เหมือนระบบธรรมชาติรดน้ำน้อยๆ ใส่ปุ๋ยก็เดือนละครั้งก็พอ นะเอามาโยนโยนไว้อย่างนี้แหละมีหญ้าอะไรก็ถอนออก ใช้มือถอนไม่ต้องไปถางไม่ต้องไป สับหรือไปพรวน นะครับวันนี้ก็มาแนะนำเรื่องการดูแลพริกเนาะ โอ้หมดเข้าหูดูแลพริกพวกพริกพวกมะเขือเหมือนกันเลยท่านผู้ชม นะเจอพวก เพี้ยพวกเพอเนี่ยกำจัดนี่มดนี่มดอยู่ข้างล่างนี่ กำจัดอีกข้างล่างนี่ก่อน ข้างล่างใต้ต้นมันนี่ นะมันก่อนที่มันจะขึ้นมาตรงที่ต้นมัน จัดการมดตัวปัญหา ตัวต้นเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็สั้นๆมาแนะนำ การดูแลพริก ดูแลแบบระบบธรรมชาติ นะใส่ใจดีไม่ได้เรื่อง <laughs> ไม่ผล นะอย่าไปใส่ใจมันมากอย่าไปสนใจมันมาก ปล่อยให้มันเป็น โตไปตามธรรมชาติแล้วก็ค่อยเอาปุ๋ยมาโยนใส่มันเอา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ